เป็นลำห้วยธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหม
เออเดินเป็นห้วยลำห้วยธรรมชาติ
ตรงเนี้ย รอบหน้า
แต่แต่ ข้างหน้าไม่มั่นใจเหมือนกันแต่คลอง
ก็จะ เขาเรียกว่าแก้มลิงแก้มลิงตรงนี้เป็นแก้มลิง
เรียบคลองไป
พอน้ำจากตรงนู้น
บรรจบที่สะพาน
มันก็ไปอยู่ตรงนู้น
สะพานที่ข้ามมา
พอน้ำมาหมดตรงนี้มาตกแก้มลิงตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บแล้วก็ลงไปสู่พื้นที่ตรงนี้
สะพานเนี่ย ทางสามร้อยเนี่ย
เดิมมันไม่มีประตูไอ้ฝายตรงนี้
มันเป็นมันเป็นประตูไอ้นั่นน่ะประตูดึงช่องชักขึ้นน่ะ
อ๋อ
สมัยเก่าน่ะนายผมเป็นเด็กก็ยังมาโดดน้ำอ้ามโดดน้ำอ้าม
สะพานสะพาน สะพานสะพานโดด
เรียกตรงนี้เป็น
คือน้ำ
คูหนองคูหนองเก่าโดดน้ำต่างๆเสร็จผมก็เลยมาทำเป็นบล็อกคอนเวิร์ตบล็อกคอนเวิร์ตพอทำเสร็จไม่เคยมีน้ำอย่างนี้
เป็นน้ำอย่างนี้เลย
ที่หนึ่ง ก็นึกว่ามันจะรับไหว
ที่โจมันเนี่ยหลายสิบปีมาใช่ไหม
ครับก็นึกว่าจะรับไหวทีนี้ก็พอมาเห็นว่าปีนี้โอ้ นี่ก็ร้อนนี่
นี่ลอย
เข้าใจแล้ว
ลอยกระทงแล้วเนี่ย
ไปสูบน้ำแต่ละหนองไม่
ปีหน้า
ลง
ดี
ครับ
มา
ดีนะ
ปีหน้าจัดจัดตรงนู้นอะตรงนู้นนายติดตรงนั้น
ตัวนี้ เรารู้สึกต้องเตะ ต่อไปต้องระวังคน เล่นน้ำด้วยนะ
แน่นอน
เออ ลงไปนี่ตายเลยนั่นน่ะเป็นตะคริวกินแน่นอนเลย
นี่ก็ เราขุดตรงนี้ใช่ไหมเราก็ต้อง ต่อ ตรงนี้ สี่ด้าน
มี มีมีกี่มีกี่ทางออกตรงนี้
แล้วทาง ครับทางออกจะอยู่นู่นเดี๋ยวจะพาไปดู แต่มันเป็นเป็นสปินเวย์ผมเอาดินผมไปแล้วแหละ มันเป็นท่อธรรมดาเฉยๆ
ทางเข้ามีมีทางเดียว
เข้าไปทางโน้นทางเข้าทางเข้าไม่มีปัญหาเพราะว่าผมใส่ท่อใต้ดินเป็น เป็นบล็อกอย่างเงี้ย ผมใส่ท่อใต้ดินไม่มีปัญหาตรงนั้นไม่มีปัญหา
ไปดูเดี๋ยวคน
แล้วชวนไปดู
ไปดู
นะ เพียงแต่ว่าระบบตรงนั้นเนี่ยพอตอนนั้นเสร็จมาปุ๊บตรงนี้เหลือเออขึ้นมา เออขึ้นมา
ท่วมถนนเลย
เกือบท่วม
ท่วมเลย
เกือบท่วมแต่ตรงนู้นท่วมไหลเข้า ตรงนู้นไหลเข้าเพราะเพราะว่า มันจะมีปัญหาถ้าเราถ้ามีตรงนู้นปล่อยได้สะดวกก็ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาทางเข้านี่ไม่มีปัญหา เพราะว่าดูจากสารระบบที่น้ำเอ่อมาแล้ว น้ำจะเอ่อจากนี้ไหลเข้าไปตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็ไหลไป ก็ตรงนู้น น้ำไม่ได้มารอตรงนี้ ไม่มารอตรงนี้ น้ำจากข้างบนลงนี้ ก็เลยตรงนี้ก็เลยตัดปัญหา มีการเป็นการเตรียมรับน้ำเลยละ
ตรงนี้รู้สึกน้ำยังสูงกว่าตรงนี้อยู่นะ
เอ่อสูงกว่าครับ
สูงกว่า
นิดนึง
แสดงว่าน้ำยังลงมาไม่หมด
คือน้ำกำลังทยอยลงมาแล้ว
ทยอยลงมา
เพื่อผมมาเปิดตรงนั้นไง ไปเปิดตรงใต้สะพาน เพราะเพราะว่ามันจะมีท่อมันจะมีทางเชื่อมใหม่ใช่ไหมล่ะทางเชื่อมใหม่
ไปดูไปดูด้วย
ผมเอานั้นมีทุกคนมัน มันก็เลยตอนนั้นรถนะท่านคนไปดูเออเดี๋ยวจะมีรถไปที่ไหนวะ
จะดี ไปดูด้วยไป ได้
คุยกันไอ้พื้นที่ใต้กับพื้นที่ตะวันออกคุยกันหรือยัง ต้องคุยกันนะชัดเจนนะผมจะไปล้วงให้แล้วผมจะไประบายให้ไม่ใช่ว่าผม ทำตรงนี้เสร็จตรงนี้ได้ประโยชน์ตรงนี้เดือดร้อนไม่เอาเขาบอกว่าคุยกันแล้วเพราะตรงนี้มันเสียแล้ว แต่ถ้าเสียแล้วก็ผมจะดำเนินการให้ก็เลย
ดูแล้วเนี่ยถ้าถ้าไม่เร่งระบายนะ ทำนาไม่ทันแน่นอน
ไม่ทันก็พอ
ทำนาไม่ทันแน่นอน แต่ถ้าถ้าถือว่ามันสามารถระบายน้ำได้เนี่ย ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยทำนาทันไหม
ทันทัน
ทันอยู่เนาะ
แต่ว่าต้องสูบออกแล้วแต่
แต่ต้องสูบออก
มันต้องสูบแล้วดิ
ถูกต้องต้องเองด้วย
สูบออกจากนานะ
ต้องสูบแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะมันลดแล้ว
เพราะว่ามันน้ำเสมอกับน้ำคลองแล้ว
สูบนี่คือดูแล้วเนี่ยจะต้องสูบออกจากหนองสาย
จากนา
จากนา
นะเนี่ย
ใช่
ต้องหาเครื่องสูบใหญ่ๆ
อ่า
แล้วปล่อยลงไอ้ตรงตรงคลองส่งน้ำตรงนั้นน่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูปลายน้ำอีกหน่อยนึงว่าถ้าถ้าสูบออกเยอะๆแล้วน้ำมันจะไปท่วมตรงนู้นไหม
ปล่อยปุ๊บ สามสองสี่ของ
มันจะรับไหวไหมเดี๋ยวอยากจะไปดูปลายน้ำด้วย
ของสอง ก็คือ อ่าเขาเข้าไปก่อน
เอาแบบยิ่งรัก ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ก็จะ
เดี๋ยวมันอยู่นอกเขตนายกก็ไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปดูกันนะกำนันกับทางเจ้าของพื้นที่เขา
ก็แต่ท่านนายก ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปกระทบกัน
ถ้าสูบออกได้เร็วปุ๊บน้ำพวกนี้ที่มันเป็นแก้มลิงมันก็จะลงมาตรงคลองนี้ได้เราก็สูบอย่างเดียว
ออกมา
สูบมันทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ เงินสำรอง ก็รองราชการมีก็เอามาใช้ ไม่เอามาใช้แล้วมันจะมีไว้ทำไมอ่ะใช่ไหมท่านกำนัน นะ
ก็ระบายได้
เออ คือคือคือถ้าเราอยู่เฉยๆเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็ว่าเรามาว่าไม่คิดจะทำอะไรเลย แต่ท่านนายกก็ ตรงนี้ก็ระบายน้ำได้เร็วขึ้น
ไปแล้ว เร็วขึ้น
แต่ตอนนี้คือถ้าไม่มีเครื่องสูบมันก็ได้แค่นั้นน่ะระบายได้แค่นั้น
ก็พอใจระดับหนึ่งนะ
เออ
ก็มาเห็นแล้วเมื่อวานนะพอใจระดับหนึ่งโอเค ดีกว่าจะให้มันเออเพราะว่าน้ำมันท่อเดียวนะมันก็เออที่อยู่ เสร็จแล้วปุ๊บน้ำลดเลยทางนู้นลดเลย
เออ
ไปเลย